หอยเชอรี่เป็นศัตรูของต้นข้าว เราก็เลยจะเอามาทำเป็นปุ๋ยครับเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อต้นข้าวต้นพืชของเราต่อไป เวลาเราย่อยสลายเสร็จเราก็จะได้เป็นยูเรีย แล้วก็จะมีพวกกรดอะมิโนต่างๆ และแร่ธาตุต่างๆ ส่วนเปลือกของหอยเชอรี่เนี่ยจะประกอบไปด้วยแคลเซียมและฟอสเฟตหรือฟอสฟอรัสที่เราใช้บำรุงหมากบำรุงผลของต้นไม้นะครับวิธีการทำนะครับเตรียมหอยเชอรี่ผ่านการทุบมาแล้วเนี่ยครับจะมาเติมกากน้ำตาลเติมจุลินทรีย์เปลือกสับปะรดให้เราคนดูก่อนคนดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเหนียวไปแล้วก็เติมน้ำจะเทลงในถังหมักสามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อพืชได้ตั้งแต่การเจริญเติบโตทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นระยะที่เป็นต้นกล้าก็สามารถที่จะแตกกอเจริญเติบโตได้ดีส่วนระยะที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยก็จะทำให้ใบเขียวขึ้นสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นส่วนที่เป็นแคลเซียมแล้วก็พวกโปรตีนต่างๆนะครับจะทำให้ติดผลได้ดีนะครับสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำน้ำหมักหอยเชอรี่นะครับ น้ำหมักหอยเชอรี่ก็คือเป็นปุ๋ยน้ำอีกชนิดหนึ่งซึ่งมันสามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อต้นพืชได้นะครับ หอยเชอรี่เป็นศัตรูของต้นข้าวเพราะว่าหอยเชอรี่เนี่ยมักจะระบาดในช่วงที่เราหว่านข้าว ทำนาข้าวซึ่งเราต้องเก็บออกมาทำลายเราก็เลยจะเอามาทำเป็นปุ๋ยครับเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อต้นข้าวต้นพืชของเราต่อไป หอยเชอรี่นะครับจะมีประโยชน์ในเรื่องของการให้สารอาหารที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับอย่างโปรตีนเวลาเราย่อยสลายเสร็จเราก็จะได้เป็นยูเรียแล้วก็จะมีพวกกรดอะมิโนต่างๆและแร่ธาตุต่างๆซึ่งเกิดจากการย่อยสลายของเนื้อหอยส่วนเปลือกของหอยเชอรี่เนี่ยจะประกอบไปด้วยแคลเซียมและฟอสเฟตตัวนี้เมื่อเปลือกหอยละลายแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นฟอสเฟตหรือฟอสฟอรัสที่เราใช้บำรุงหมากบำรุงผลของต้นไม้นะครับ สามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อพืชได้ตั้งแต่การเจริญเติบโตทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นระยะที่เป็นต้นกล้าก็สามารถที่จะแตกกอเจริญเติบโตได้ดีส่วนระยะที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยก็จะทำให้ใบเขียวขึ้นสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นส่วนที่เป็นแคลเซียมแล้วก็พวกโปรตีนต่างๆนะครับจะทำให้ติดผลได้ดีนะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็จะมีหอยเชอรี่นะครับวันนี้เราเตรียมหอยเชอรี่มาหนึ่งกิโลเพื่อทำเป็นอัตราส่วนการเปรียบเทียบให้ดูหอยเชอรี่เนี่ยเราเก็บมาแล้วเราทุบด้วยนะครับก็คือมันจะย่อยสลายได้ง่ายขึ้นต่อมาก็คือเป็นจุลินทรีย์จากเปลือกสับปะรดตัวนี้เราใช้สองร้อยซีซีแล้วก็มีกากน้ำตาลใช้อยู่ครึ่งกิโลหรือห้าร้อยซีซีแล้วก็น้ำเปล่าเตรียมมาเพื่อที่จะเติมลงไปเอาแค่ท่วมหอยพอจะมีไม้คนแล้วก็ภาชนะหมักพร้อมฝาปิดนะครับ วิธีการทำนะครับเมื่อเราเตรียมหอยเชอรี่มาโดยการผ่านการทุบมาแล้วเนี่ยครับเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไปก่อนประมาณครึ่งกิโลหลังจากที่เราเติมกากน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเติมจุลินทรีย์เปลือกสับปะรดประมาณสองร้อยซีซีขั้นตอนต่อไปให้เราคนดูก่อนคนพวกกากน้ำตาลหอยเชอรี่แล้วก็จุลินทรีย์เปลือกสับปะรดคนให้เข้ากันก่อนถ้าเกิดเขามีความเหนียวความหนืดมากให้เราเติมน้ำลงไปอีกนะครับหลังจากที่เราคนดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเหนียวไปเราก็เติมน้ำเพื่อให้สะดวกในการคนในการเติมน้ำเนี่ยเราจะเติมแค่พอท่วมหรือแค่พอที่จะคนให้เข้ากันได้ง่ายนะครับ ปกติแล้วเราต้องเติมน้ำประมาณห้าลิตรหอยเชอรี่หนึ่งกิโลน้ำห้าลิตรแต่ถ้าเราเติมน้ำห้าลิตรเนี่ยเวลายกเวลาเก็บเนี่ยมันจะลำบากเราก็เติมแค่พอท่วมพอหลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยผสมกันเข้ากันทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะเทลงในถังหมักที่มีฝาปิดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ การหมักเนี่ยเราก็เก็บไว้ในที่ร่มเราจะมีข้อสังเกตอยู่ว่าถ้าเกิดมีกลิ่นเหม็นเนี่ยให้เราเติมกากน้ำตาลเพิ่มนะครับเพราะว่าตัวนี้กลิ่นค่อนข้างจะแรงถ้าเราเติมกากน้ำตาลเติมอะไรเพิ่มลงไปเขาจะทำให้กลิ่นนี้หมดไปตัวนี้เราจะใช้ระยะเวลาในการหมักเนี่ยเพื่อที่จะให้เปลือกหอยละลายอะไรด้วยเราจะใช้เวลาอยู่ประมาณหกสิบวันหลังจากหกสิบวันแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้น้ำหมักสูตรนี้เราจะสามารถเก็บไว้ใช้งานได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ วิธีการนำไปใช้งานนะครับเราจะแบ่งออกเป็นสองวิธีคือวิธีที่หนึ่งก็คือการฉีดพ่นเราจะผสมน้ำแล้วก็ใช้ถังฉีดพ่นเนี่ยเราจะใช้ในอัตราส่วน ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็อีกวิธีหนึ่งเราจะผสมน้ำเพื่อลดลงบริเวณโคนต้น หรือเป็นการให้ปุ๋ยทางดินเราก็จะผสมไม่เกินห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเศษที่เหลือเนี่ยเราสามารถที่จะนำเอาไปทำเป็นปุ๋ยบำรุงต้นออย่างพวกไม้ผลได้ก็คือการโรยรอบโคนต้น น้ำหมักสูตรนี้นะครับสามารถที่จะใช้กับพืชตั้งแต่ระยะเป็นต้นกล้าจนถึงระยะที่ติดดอกออกผลได้เลยแต่ระยะที่เป็นต้นกล้าเนี่ยเราควรที่จะให้ทีละน้อยๆปุ๋ยน้ำหมักสูตรนี้เราควรที่จะใช้ห่างกันประมาณสิบห้าวันนะครับหรือสองสัปดาห์ครั้งหนึ่ง สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับหากท่านมีปัญหาเรื่องหอยเชอรี่รบกวนหน้าข้าวท่านก็สามารถที่จะเอาหอยเชอรี่มาหมักเป็นปุ๋ยคือปุ๋ยเราก็ได้หอยเชอรี่เราก็ลดลงปุ๋ยที่ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้บำรุงพืชผักแล้วก็นาข้าวได้ต้นทุนค่อนข้างจะถูกเหมือนเราได้ปุ๋ยฟรีมาใช้เลยสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ